อย่างที่บอกครับมีเกมมาให้เล่นกันด้วยใช่ไหมครับ MC สุดสวยของผมครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัสดี่ครับโอ้โหใส่ชุดนางฟ้ามาเลยนะฮะ
โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยนะคะอยู่ใกล้มากได้ไหมคะขยับเข้าไปใกล้อีกนิดได้ไหมคะ
ฮะ ฮะ ขี่คอเลยดีกว่าครับผมถ้าพูดมาอย่างนี้นะฮะ
นะถ้าใกล้กว่านี้นะคะแน่นอนค่ะนะคะในรอบนี้อย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกสนานนะให้ไปร่วมใกล้ชิดแล้วก็อยู่ใกล้ๆคุณตุ้ยเหมือนดิฉันเลย
ฮะ ครับผม ครับ ถูกต้องขึ้นมาขี่คอได้เลยแบบ
ฉีดได้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ
จริงๆเหรอคะ
แห่นาคเลยไงครับคุณนะฮะเราขึ้นมาเล่นเกมกันดีกว่านะฮะมีคำถามง่ายๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะกติกาง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะหาสำหรับท่านที่มีบิลใบเสร็จนะคะในโซนพลาซ่าของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ
ฮะ เดี๋ยวครับ
ค่ะ
มีอะไรนะฮะ
มีบิลใบเสร็จค่ะ
บินใบเสร็จอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคบินใบเสร็จนะฮะ
ใช่ค่ะซื้อทองซื้อเพชรซื้อพลอยอะไรอย่างนี้
นะฮะ
พูดเล่นค่ะอะไรก็ได้ ไหนใครมีบิลใบเสร็จบ้างคะยกให้ดูหน่อยชี้ให้ดูนิดนึงค่ะเยอะแยะเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะให้มาขึ้นมาทีละท่านให้คุณตุ้ยเป็นคนเลือกละกัน
อะไรฮะ มีไหมฮะ ฮะ ครับ ยินดีครับไหนครับใครมีบินใบเสร็จครับนี่เป็นไงสาวน้อยไอติมฝากคุณแม่ไว้ก่อนไหมหรือว่าจะขึ้นมา
โอ้โห จริงๆเพิ่งไปซื้อมาเมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยนะ
เดินกันขึ้นมาเลยดีกว่าเดี๋ยวโอ๊ะ
ทางนี้ได้ลูกทางนี้ได้
นี่มาแล้วเด็กไทยใจกล้าครับขอเสียงตบมือหน่อย
เย้อยู่ตรงกลางเลยค่ะ ไอศกรีมฝากพี่ไว้ไหมคะฝากพี่รับประทานไหมคะ
ฮะ ชื่ออะไรฮะ
แป้งหอม
แป้งหอมขอดมหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้นะฮะ พี่ขอกินได้ไหมคะ
เขินเขิน
ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ นี่แปรงฟันทุกกี่เดือนฮะหรือว่าไง
มีหน้าปิดปากตลอดเวลาเลยไปแซวน้องอ่ะ
โอเค เลิกเซล
ค่ะนะคะคนแรกของเราเราก็มีคำถามและกันถ้าตอบได้ก็เดี๋ยวมีของรางวัลจากพี่ตุ้ยมอบให้
ฮะ ครับ ถูกครับวันนี้พี่ตุ้ยใส่ชุดชั้นในยกทรงสีอะไร
นะคะ
นะฮะดูนะครับ
น้องบอกรู้นะแอบดูแอบดู
ไม่มีใครจะถามอะไรอย่างนั้น
อันนี้ดิฉันตอบได้ไหมคะ
จะบ้าเลยครับอย่าลวนลามทางสายตาฮะอ่ะคำถามแรกเลยดีกว่า
ค่ะนะคะตอนนี้พี่ตุ้ยมีผลงานละครเรื่องอะไร
เอาแบบล่าฉุดเลยล่าฉุด ขอดังๆตายแล้วเอาไปเลยเอาไป
ผู้ใหญ่ลีกับนางมัง
เอาอะไรอ่ะเอาอะไรน้อง
นี่เลยค่ะเราก็มีนะคะบิลภาษีนะคะ ไม่ใช่
จะบ้าเลยครับ
มีรูปนะคะของ
เป็นรูปประกาศจับนะฮะคือโจรที่ขโมยของในห้างแห่งนี้ไม่ใช่เป็นรูปพี่เองนี่เซ็นมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวให้ถ่ายรูปคู่ด้วยมีกล้องมาไหมคะ
ขอบคุณครับ นะฮะ มีกล้องมาไหมครับ
มีกล้องมาไหมคะคุณแม่อยู่ไหน
พาคุณแม่มาไหมฮะ
อยู่ไหนเอ่ย
คุณพ่อ
คุณแม่ไม่มาแอบหนีแม่มา
คุณแม่นี่หนีแม่มาเหรอ
น้องเราก็เลยมาค่ะ อ๋อ
เดินมาคนเดียวด้วยนะฮะ
มาคนเดียว
จริงไหมฮะแล้วตกลงเราจะมีรูปร่วมกันได้ยังไงฮะ
โอเคค่ะโอเค
ก็นี่เป็นไงเอามาพี่ถือไอติมฮะ
เอ๊ะทำไมคุณตุ้ยต้องถือไอศกรีมด้วย
เอาดิ เป็นไงแล้วถือกระเป๋า
นี่โอ้โห
โอ้โห เอาแล้วคนทีมงานครับช่วยชักภาพให้น้องคนนี้หน่อยฮะ
ไม่ใช่ย่อย ค่ะ
ฮะ เด็กไทยใจกล้าจริงนะฮะ
นี่เลยนะคะ
เด็กฉลาดชาติเจริญฮะเอามาถือไอติมไว้ว่าเราได้กินไอติมร่วมกัน
ไม่ได้หนีแม่มานะแต่แม่มาส่งน้องแค่แอบมาดูพี่ตุ้ยแค่นั้นเอง นี
อิจ่ฉา ช้าอิจฉากันอิจฉา
โอ้โหเอาน้องคะลืมเลยได้รูปคู่พี่ตุ้ยแล้วลืมรูปพี่ตุ้ยเลย
ลืม เอารูปไปด้วยเอาไปเถอะไม่อยากเอาก็เอาไปเถอะนะฮะอ่ะ มาอีกสักท่านใช่ไหมฮะ
อีก 9ท่านค่ะอีก9 ท่าน
ทั้งหมด9 ท่านเลยครับยินดีมากอีกท่านหนึ่งท่านครับท่านที่2 มีไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใครมีใบเสร็จชูเลยค่ะชูเลยค่ะ
ฝั่งนี้มาดีกว่า ชูแล้วเดินเข้ามาเลยดีกว่าครับเดินเข้ามาเลยครับผมเห็นสาวสวยคนนี้
1 2 3 ยกเลย
นะฮะเชิญเข้ามาเลยครับมากับแฟนด้วยนะฮะ
ตอนนี้เริ่มขอเคลียร์กับแฟนก่อนนะตอนนี้
เชิญเข้ามาครับ ครับ ไม่มีอะไรครับผมไม่จีบแฟนพี่แน่ๆครับปล่อยขึ้นมาเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ปล่อยขึ้นมาครับพี่ เสียงตบมือให้พี่เขาหน่อยครับ
เย้
โอ้โหตบมือขนาดนี้ไม่เดินขึ้นมานะฮะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะทางด้านนี้เลยค่ะ
ไปเถอะไปเถอะนะไปฉันไม่ว่าอะไรเธอหรอกไปเถอะไปเถอะ
ตอนนี้เป็นการอ่านก่อนอยู่นะ ทางด้านนี้ทางด้านนี้มีไหมคะมีไหมคะมีไหมคะ
มีไหมฮะมีไหมฮะ
มีใบเสร็จค่ะชูขึ้นมาเลย
ชูมาฮะ
ทางนี้ไหมคะคุณตุ้ยทางนี้ไหมคะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
เย้มาแล้วมาแล้วฮะมาแล้วนะฮะ
นี่
นอกจากห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะจะแอร์เย็นแล้วนะฮะยังสามารถซื้อของได้นะฮะ
นี่เป็นความพิเศษมากๆจริงๆสวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรฮะ พี่กลัวอะไรผมครับ
อันนี้คุณตุ้ยนะคะจับต้องได้ตัวจริงเสียงจริง
ครับผมฉีดยาวแล้วครับเคยจับมาแล้วเหรอ
อุ้ยเขาก็เคยจับมาแล้ว
จับอะไรอะ
น้องคะน้องบอกมาเคลียร์ข่าวมาเดี๋ยวนี้น้องจับอะไรพี่ตุ้ยคะ
อาจจะจับมือ
อ๋อจับมือจับมือ
แหม ชื่ออะไรครับ หนูเล็ก
อันนี้กลัวพี่ตุ้ยหรือกลัวไหม
ผมว่าน่าจะกลัวไหมฮะอ่ะ
อ่ะคำถามที่2เมื่อสักครู่นะคะถามเรื่องละครไปแล้วนะคะอยากถามว่าละคร
คำถามต่อไป ฮะ
on air อยู่ช่องอะไร
แน่นอนครับตอบผิดผมก็ย้ายช่องเลยครับอารมณ์นี้ขอบคุณครับถูกต้องเลยฮะแหมมีกล้องไหมฮะมีกล้องลูกครับ
เย้ ค่ะให้คุณตุ้ยมอบ
มีลูกแล้วครับ ไม่แปลกเถียงดังทำไมไม่เข้าใจนะฮะ
ทำไมมีลูกหลายคนจังเมื่อสักครู่ยังมีลูกคนเดียวอยู่เลยยิ้มได้แต่จำพี่ตุ้ยได้เหมือนเดิมนะคะ
นี่ลูกหรือเปล่าครับใช่ ลูกเอาใหม่ลูก แม่หาพ่อให้ใหม่แล้วไง
โอ๊ยหลายคนคงอยากจะมีพ่อใหม่บ้างแล้ว
พี่ผมล้อเล่นนะพาแฟนมาเปล่า โอเคแล้วไป
เราเก็บไว้ที่บ้านใช่ไหมรู้วันนี้พี่ตุ้ยจะมา
เอ๊ะ
น้องคะน้องคะเยอะๆแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะโอเค
โอ้โหนี่คุณจะหึงอะไรผมโอ้โห โอ้โห ดู เนี่
ดีนะที่เรามีเต็นท์ใหญ่ให้ได้ก่อนด้วย
ย คุณครับ
โอ้
นิสัยผู้หญิงทั่วไปก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยพอได้แล้วจะทิ้งเราเสมอ นะฮะผมก็ต้องลงตะกร้าล้างน้ำไม่รู้กี่รอบนะฮะ
อานะ